วันนี้แม่มาลองของใหม่ Samsung Galaxy S25 Ultra โดยการเล่นเกม ROV แบบปรับสุดทุกอย่าง เล่นเกมไปอัดหน้าจอไป 1 ชั่วโมงเต็ม มาดูกันครับว่าภาพของเกมจะเป็นยังไง frame rate จะตกไหม แบตเตอรี่จาก 100% จะเหลือเท่าไหร่ และที่สำคัญเครื่องจะร้อนแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ และนี่คืออุณหภูมิและแบตเตอรี่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันนะคะ ลูกขาภาพเกมสวยมาก smooth มากไม่กระตุกเลย เพราะรอบนี้นะคะทาง Samsung Galaxy S25 Ultra เนี่ยเขาใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite ใหม่ล่าสุดนะคะที่ Samsung เขาบอกว่าเล็กที่สุดแล้วก็แรงที่สุดตั้งแต่ Samsung เคยมีมา แล้วก็ใช้เฉพาะใน Galaxy เท่านั้นด้วย และเครื่องที่แม่ใช้ในการเล่นอยู่ตอนนี้นะคะเป็นเครื่องแรม 12 จิก ROM 256 จิกค่ะ ตอนนี้แม่เล่นเกมไปอัดหน้าจอไปเกือบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะลูก ปรากฏว่าเครื่องก็ยังไม่กระตุก frame rate ก็ยังไม่ตกและที่สำคัญก็คือเครื่องยังไม่ร้อนเลยลูก เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขาเป็นระบบระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นกว่าใน S24 ถึง 40% เลยลูก แบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะกับ Samsung Galaxy S25 Ultra มือถือ AI ที่แบกเกมแบบเหนือชั้นของจริง